มานะครับ แอ๊ดเทวดานะครับ วันนี้เป็น ไอชาลิเปานะครับ บวกดอมกับพร้อมดับนะครับ มาแล้วนะครับ
ไปดุงไฟโอ้ไป
ตัวนั้นที่ไล่สองตัวนี้ไล่สี่
ไล่
ไล่สองไล่ 70 70
คนโบราณอยู่แล้วโบราณ
ครับตอนนี้เป็นการตลาดของทีมงานสามเทพครับ
มันนี้ชุดใหญ่นะครับ เต็มทีมนะครับ ฟูลทีมเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นอาจารย์ใหญ่เพิ่นนะครับ
ครับภาพแล้วก็งานแล้วก็ภาพนะครับ
กลางขาวไล่บางๆครับ
ครับเป็นดินดินเด้อ
โอ้ยอยู่ดีๆเนาะกับพันเลย280 พัน
ขาดออกแล้ว ขาดออกจากกันแล้ว
คู่กันมาคู่กันมา
หมุนรอบจัดการ
เบาเก่าแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เฮ้ยกับพันเลย
เบาวุ่นวุ่นไป
ครับต่อชัดเจนครับ
ล่ำล่ำ
ครับพี่น้องเบิ้งหาไอ้เบิ้งเบิ้งมีเขาขาว
อยู่ได้เท่าไหร่300แล้ว
ได้นะครับประมาณว่า
พัน80 พัน
หมุนติ้วติ้วเลย
สร้างมันสูงมากหุ่นไป
310 คะแนนผ่าน
เอออยู่เก้าฟ้า90พุ่นละ90ครับ
นี่เบิ้งเป็นทุกคนเลย320 พัน
มันก็เทียมานี่มันก็ที่ได้ต้อง
ครับตัวรางเด้อครับเป็นเหล้านะครับตัวบนเป็นหางนะครับตัวรางนะครับ
บนเล่า
นี่
ครับเดี๋ยวเล่า
ขาว
แก้ม
ตุ๊ก หลังจาก ฐานที่สองแอดเทวดาแล้วจะเป็นเทพทัพหลวง จอมอภินิหารไอคือตึง เคลียร์กันท่านอีก3 นาทีจึงจะปล่อยได้นะครับตอนนี้ยนต์กำลังมาครับ
80 20เชิญครับ
80 20ครับมื้อนี้ของแอ๊ดเทวดานะครับ
80 20ครับ
380หลาก420นะครับ ราคามหาโหดอีกแล้วนะครับ
คุยกันท่าน8 20 40 80 20นะท่านเด้อ พี่เลี้ยงต่อแล้วนะครับจะโอเอนะท่านเด้อผมไปทำเรือหลายนะครับ คุยเลยครับคุยเลยครับ
ครับมีเวลาอยู่ประมาณจะ2 นาทีกว่าๆนะครับ ในการเสวนากันนะครับเนื่องจากยนต์
ครับนั่นพิษยุใต้ฐานเบิ้งยศนะครับเดี๋ยวจะว่าขนาดซ้ำๆท่าน โอ้ยสำคัญกับนกบินเลย
ทุกมองทุกวันปลอดภัยกับทีมงานแอ๊ดเทวดา ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจองโชคดี
3 2 1 ไป
โอ้หางครับ
มันเตะจังหวะสุดท้ายมันออกไปเตะปุ๊บเลยไหม มันเพลงก่อนไหนเบิ่งไปครับ เตะจะ เตะ
หัวบางเดียว จุดมา
เบิ่งข้างๆ
เตะจนหัว
แม่นบอลได้ แม่เบิ่งกันใกล้
เอาซ้ำนี่ก็เคยผ่านอยู่หรอก ออกไป
แม่นบอ ทุกอย่างยังบอสรุปนะครับอยู่หอแอปนะครับ เลข80 20ครับ
เอาคนนี้แล้ววะ60ขึ้นมา60ขึ้น
แต่คนติดนะครับระบบการ
80ยัง80
68
เอาสิ70เดียว
68
เดียว
79เลยมา
79
79
หัวไปเรียนเปิดเรียบร้อย
เอานี่
78 78 5,000
ครับเป็นเห็นขนาดนะครับ
ไปครับ
ครับแต่ที่หอหางนี่ก็ยังประมาทก็ได้
ไอ้ซอยชีวิตเนี่ย700-900
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
โอ้ยหางนะครับ แอ๊ดเทวดามื้อนี้นะครับหางนะครับ
เก็บตกเลยเก็บตกเลย
ไฟเตะฐานนะครับ วีเบิบเบิบเลยนะครับ
ระบบการเผาไหม้ยังติดบางๆลงมาเรื่อยๆอยู่นะครับ
บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นแล้วครับ
ต้องดูที่กูว่ามันก้อนอาบีเว้ยเบิ่งบอกโดนไหม
ออกจากฐาน
หามันนี่
หางวีเบิบเบิบเลยครับมื้อนี้
มาตะปาดใส่
นะครับไปลุ้นนะครับลุ้น ว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดนะครับองศาก็บ่ขี้ร้ายนะครับมื้อนี้ แต่ก็ตัวเลขมันก็สูงนะครับ
เป็นลูกไฟที่บนนิ่งเนื่องจากว่าหางขาดออกไปหลายเติบกัน
เป็นไฟหางขาดนะครับ
ครับเดี๋ยวมันลงมาแล้ว
ไฟหางขาดออกนะครับ เดี๋ยวไฟลงไม้ไก่แล้วครับถ่ายเบิ่งมาอีกรอบนึงนะครับ
มันได้ขาวจีแจ้ง
การสะเก็ดตก พี่น้องเบิ่งขาวจี้แจ้งที่สุดจับจำนั่นท่าน น่า มีเส้นดำๆน้อยๆอยู่ข้างล่างนั่น นั่นตำแหน่งของหางครับ250ผ่าน
ไปจังสีกระเบาคือเก่าเลยคือกัน
นะ พี่น้องยังไม่เห็นเบิงเท่าๆเป็นทางขวาที่เป็นเข้มๆกโมนะครับหางเบียดด้านขวาครับ นั่นจะเบียดด้านขวาลงมาครับเบิ่งกันไปท่าน270ผ่าน นะ
โอ้ยมัน เหลื่อมนะครับมันซูมบ่เห็นนะครับ
ดูตามไปเนาะ โอ้มันจะออกสายมากลุ่มโคใหม่ตั้งเจ้าผู้หญิง
ตอนนี้มัน ลดฝาดำลงมานะครับฝาดำกลางๆนะครับ
หัวยูค่า ได้เลยครับ
เดี๋ยวลงมาอีกจักหน่อยสิซูมไปเบิ่งนะครับ เพราะตอนนี้มันซูมยังบ่ติดนะครับมันเป็นเหลื่อมๆนะครับ
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
แต่
290ผ่าน
ตอนนี้290ผ่านนะครับเดี๋ยวรุ่นเกือบนะครับเกือบสิได้บ่นะครับ
ไหวบ่ไหวเบิ่งกันครับ
ครับผมทุกคนครับหน้าแม่กันชัดเจนครับนะเอาเลย
ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว ครับเป็นความสนใจเด้อพี่น้องเลข80นี่เบิ่งคักๆนะครับฮอดหรือบ่ฮอด ครับกำลังได้15คะแนนครับตอนนี้
โอ้ซูมบ่ติดนะครับ
เป็นหางผู้อื่นก็ว่าเป็นตะโดนแล้วล่ะ นั่นที่เขามาหาด้านซ้ายของ โซโง่มันลงมาไปเก็บซ้ายนะครับ ในช่องน้ำเงินนั่นละนะครับแต่ว่าคำเป็นเราเรื่องช่องน้ำเงินมันที่อยู่ริมขวานะครับ
มันบ่เห็นนะครับซูมบ่ติดเลยนะครับ
ให้ความสนใจ คักๆนะครับ40ผ่านครับอีก20คะแนนในบ่อนะครับ ครับเบิ่งนะครับ
ใส่ละบาทนี่
ครับกำลังได้50ครับเลข80คือสิบ่ไหวดอก ครับเราสิเบิ่งนะคือสิบ่ไหวเลย
ผมบ่เห็นบั้งไฟนะครับ
ตามลงมา เตอร์365
365คะแนนครับผม
365ครับ
ทีมงานของเอสเทวดานะครับ365นะครับ
ครับครับครับ